เป็นโพสต์ ของมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของ สหรัฐนะโพสต์ในบัญชี X ของตัวเองอย่างที่เราเห็น แล้วก็เป็น กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเนี่ยก็โพสต์ในแบบเดียวกัน โพสต์นี้คือการตามล่าตัว ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลา ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะประกาศจับ ผู้นำเวเนซุเอลา โดยเพิ่มค่าหัวเป็น50ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในข้อหาละเมิดกฎหมายยาเสพติดของสหรัฐ ประกาศของกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุนะคะบอกว่ามาดูโร ประธานาธิบดีนะ เป็นผู้นำของ De Los Soles นะคาเทลก็คือแก๊งยาเสพติด คาเทล De Los Soles นะ ซึ่งเป็นกลุ่ม ที่ลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในสหรัฐมาหลายสิบปี และเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมากระทรวงการคลังของสหรัฐเพิ่งจะขึ้นให้กลุ่มนี้ก็คือ De Los Soles เนี่ยเป็นกลุ่มก่อการระดับโลกที่ต้องการตัวมากเป็นพิเศษ แล้วก็บอกด้วยว่าตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยประธานาธิบดีมาดูโรพยายามทำลายประชาธิปไตยและยึดอำนาจในเวเนซุเอลาโดยอ้างว่าชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี 2024 ช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ไม่สามารถแสดงหลักฐานยืนยันได้ว่าตัวเองชนะ โดยสหรัฐเนี่ยไม่เคยยอมรับชัยชนะของมาดูโรในคราวนั้นและไม่เคยยอมรับว่าเขาเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาด้วย อีกคนที่ออกมาโพสต์ข้อความก็คือแพมบอนดี้รัฐมนตรียุติธรรมของสหรัฐโพสต์วิดีโอผ่านบัญชี X ระบุว่าภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมาดูโรจะไม่มีทางลอยนวลต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่ตัวเองก่อขึ้น โดยเธออ้างนะคะว่าหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐหรือ DEA ได้ยึดโคเคน 30 ตันที่เชื่อมโยงกับมาดูโรและคนใกล้ชิดเอาไว้ได้ เดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country. To date, the DEA has seized 30 tons of cocaine linked to Maduro and his associates, with nearly 7 tons linked to Maduro himself, which represents a primary source of income for the deadly cartels based in Venezuela and Mexico. He is one of the largest narco traffickers in the world and a threat to our national security. Therefore, we've doubled his reward to $50 million. Under President Trump's leadership, Maduro will not escape justice and he will be held accountable for his despicable crimes.
ถูกเพิ่มค่าหัวเป็น50ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ประมาณ 3,000 กว่าล้านบาท ไม่รู้อยู่ไหน ตอนแรกเนี่ยค่าหัวแค่25ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มมาเป็นเท่าตัวเป็น50ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลทรัมป์นะที่ตามตัวมาดูโรสมัยไบเดนเป็นผู้นำเนี่ย ก็มีค่าหัวมาดูโรมาแล้ว นะฮะ โดย การตั้งค่าหัวมาดูโรเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลทรัมป์1ก็คือปี 2017 จนถึง 2021 ต่อมาไบเดนแล้วก็ทรัมป์2มีการ double ค่าหัวขึ้นมา ตอนรัฐบาลทรัมป์สมัยแรกเนี่ย มาดูโรและก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเวเนซุเอลาหลายคนถูกตั้งข้อหาหลายอย่างตั้งแต่ค้ายาเสพติดคอร์รัปชันค้ามนุษย์ ตอนนั้นเนี่ยรางวัลนำจับเริ่มต้นที่15ล้านดอลลาร์ พอไบเดนมารับตำแหน่งปั๊บ 2021 เพิ่มเป็น25ล้านดอลลาร์ ค่าหัวเท่ากับโอซามาบินลาเดน นะซึ่งอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ 9/11 มิถุนายนที่ผ่านมาฮูโก้ คาวาฮาลหรือแอลพอลโลนะคะซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าข่าวกรองทางการทหารของเวเนซุเอลาที่ถูกจับกุมในมาดริดของสเปน ให้การรับสารภาพว่าลักลอบค้ายาเสพติด ในสหรัฐ คาวาเฮลเนี่ยเป็นคนสนิทของฮูโก ซาเวส อดีตผู้นำของเวเนซุเอลาที่เสียชีวิตไปแล้วและคาดว่าคนนี้กลุ่มข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับมาดูโร สหรัฐระบุว่าคาวาฮาวเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มคาเทลเดลอสโซเลส แล้วหลังจากจับคาวาฮาวได้เนี่ยก็มีข้อมูลเกี่ยวกับมาดูโรเพิ่มมากขึ้น มาดูโรเนี่ย ย้ำอีกครั้ง เป็นผู้นำของเวเนซุเอลานะ <laughs> แล้วก็ถูกกล่าวหา เขาปฏิเสธมาตลอดเกี่ยวกับความเกี่ยวพันกับแก๊งค้ายาเสพติด นะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาดูว่า ทำไมสหรัฐถึงทำแบบนั้นความสัมพันธ์ของสหรัฐกับเวเนซุเอลาเนี่ยมันยังไงกันแน่นะแต่ว่าล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศเวเนซุเอลาออกมาประกาศว่าการที่สหรัฐเพิ่มรางวัลนำจับมาดูโรเป็น50ล้านดอลลาร์ถือเป็นการกระทำที่น่าสมเพชแล้วก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง นะนอกเหนือจากจะไปกล่าวหามาดูโรว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งยาเสพติดแล้วอีกอันหนึ่งที่ทรัมป์ทำมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการไปแหย่เม็กซิโก บอกว่าเม็กซิโกเนี่ยก็ให้การสนับสนุนบรรดากลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด แล้วก็มีการขู่จะส่งทหารเข้าไปปราบปรามพวกแก๊งค้ายาด้วย นะโดยเฉพาะแก๊ง ซินาโลอา ซึ่งเป็นแก๊งที่มีเครือข่ายกว้างขวางหลายสิบประเทศ แก๊งเนี่ยเป็นตัวหลักในการผลิตยาเสพติดเฟนทานิลนะเฟนทานิลก็คือไอตัว ที่มันเอาไปใช้ใน รักษาทางการแพทย์คนที่เจ็บป่วยแบบอย่างเป็นมะเร็งแบบปวดหนักๆมากเนี่ยก็ใช้เฟนทานิลแต่ว่ามันก็ถูก use นะก็คือเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะคนเอาไปผลิตยาเสพติดแล้วคนอเมริกาติดเฟนทานิลกันเยอะมากนะทรัมป์บอกเนี่ยมันทำลายสังคมเราก็ไปลงโทษประเทศที่ส่งไอสารตั้งต้นหรือวัตถุดิบในการผลิตเฟนทานิลนะอย่างจีน ส่งมาเม็กซิโกนะ จีนก็บอกว่าเขาไม่ได้ส่งมาให้ทำยาเสพติดส่งมาให้ทำยาแต่คนไปทำเองแล้วมาว่าอะไรอ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จำได้ไหมว่าสหรัฐก็ไปกล่าวหาจีนจนไปขึ้นภาษีศุลกากรเขา แบบ10 20 30 40% เพราะว่าเฟนทานิลนะแล้วก็ไปลงโทษเม็กซิโกเรื่อง เฟนทานิลด้วยการขึ้นภาษีเช่นเดียวกัน ซึ่งทางประธานาธิบดีเม็กซิโกก็บอกว่า คือแบบอย่ามากล่าวหากัน แล้วตอนนี้กำลังพยายามจะเอาแก๊งซินาโลอาของเม็กซิโกไปพันกับมาดูโรอีกเธอก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันอย่าเอามาพันกันนะ ซึ่ง การเพิ่มรางวัลนำจับมาดูโรก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับรัฐบาลมาดูโรตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง จริงๆความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอดนะคือ จริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีนะสองชาตินี้เดี๋ยววันหลังพี่นาทำ flashpoint ให้ดู เป็นปัญหาเนิ่นนานมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เวเนซุเอลามีผู้นำที่ชื่อฮูโก ซาเวส ไปดูนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นได้ยังไง สมัยประธานาธิบดีฮูโก ซาเวสนะซาเวสนี่เป็นผู้นำสายสังคมนิยมคือแนวแบบ แนว ที่อยู่ท้ายรถบรรทุกอะ ใครนะ ไม่ใช่บ๊อบมาเล่นมันนักร้อง ฟิโดคาสโตร แนวฟิโดคาสโตรแนวอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่ต่อต้านระบบการค้าเสรีต่อต้านสิ่งที่เรียกว่าจักรวรรดินิยมอเมริกันคือต่อต้านพวกบริโภคนิยม เป็นผู้นำเวเนซุเอลาในช่วงปี 1999 ถึง 2013 นะตอนที่เป็น ผู้นำประเทศแล้วก็เป็นผู้นำพรรค United Socialist Party เนี่ย ทางชาเวสเนี่ยก็ดำเนินนโยบายทั้งชาตินิยมประชานิยมแล้วก็มีการรวบอำนาจ กำจัดฝ่ายค้านนะเป็น playbook เดียวกันเลย ซึ่งสหรัฐก็มองว่าชาเวสเนี่ยเป็นภัย เป็นผู้นำสายแข็งแล้วก็มี attitude ทัศนคติที่ไม่ดีต่อสหรัฐมาต่อต้านเรานะ แล้วก็ พยายามดำเนินนโยบายหลายอย่างที่เป็นภัยคุกคาม สหรัฐในแง่ของ อิทธิพลของสหรัฐในลาตินอเมริกา